Life has no limit.
ใครอยากเจอพี่ dome ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ฝ่าน้ำท่วมมา
ใช่บ้านน้ำท่วมครับพี่ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็คอนเสิร์ต Friends and Ten
ครับตอนนี้เรามีอีกวงหนึ่งอ่ะ รุ่นพี่ที่
โอ้โห
love มากเลยอ่ะ
อันนี้แบบ อาจารย์เลยอาจารย์
อาจารย์ใช่เรียกว่า
อาจารย์อาจารย์
คือตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ารองอาจารย์ใหญ่ของวงการร็อกเหมือนกันวงนี้ครับ
ใช่ฮะเหรอยังไม่ขึ้นเป็นอาจารย์ใหญ่อีกแล้วครับพี่
อาจารย์ใหญ่ยังเป็นพี่ป้องอัศนีอยู่ครับ
โอเคครับพี่
เดี๋ยว
เขาคือใครครับพี่บอกเลยดีกว่าครับทุกคนคงสงสัยแล้ว
โอ้โหบอกเลยดีกว่า ขอเสียงกรี๊ดดังให้กับ blackhead
ตะกี้พี่ล่าฝากบอกมานะฮะว่า ใครที่ตะกี้ได้ยินว่าต้องบริจาคที 20,000 30,000 เลยคือ อันนั้นคือเป็นกรณีพิเศษนะฮะถ้าเกิดใครมี
แล้วแต่ศรัทธานะพี่นะ
น้อยบริจาคน้อยมีมากบริจาคมากนะฮะ
ใช่
เพราะนั้นใครจะหยอดเท่าไหร่ไม่ต้องอายฮะ50 ตังค์บาท
คือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า เราไม่ได้วัดกันที่ตัวเงินนะครับ เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราจบเพลงนี้แล้วเดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง พี่ปูอยู่กับเราด้วยเอาขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่ปูอีกครั้งหนึ่งแล้ว พี่ชายที่น่ารักมาโดยตลอดนะครับ
รอใจ กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรัก
น้ำใจชาวไทยนะครับใครร้องได้ช่วยกันดังๆนะครับ
มา จมอยู่กับตัวเอง ติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่เคยอยู่วันและคืนเฝ้ามองเมื่อไหร ทำให้เธอห่างเหิน เพราะว่าใจ กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป ลืมคนที่เคยบอกรัก ลืมทุกๆอย่างมันนอนล้าและสับสน จะต้องทำยังไง บอกกับเธอยังไง ความอึดอัดในใจ ที่ฉันทนมาตั้งนาน คนดีๆที่เคยอยู่เดินไปไกลอย่างเพียง น้ำตาจะไหล
อยากฟังพี่ dome ร้องจี๊ดจ๊าดขอเสียงหน่อย อยากเสียงพี่ dome ร้องจี๊ดจ๊าดขอเสียงหน่อย โอ้ยทุกคนต้องยืนทุกคนต้องยืน สามัคคีพี่น้องเลยยืนขึ้นมายืนขึ้นมาขอดูหน่อยสามัคคี พี่เอ็มเพลงมา พี่ dome จะร้องจี๊ดจ๊าดให้คุณฟัง
สุดยอดครับดีใจยิ้มไม่หุบเลย โอเค มันก็ต้องมีวันเลิกลานะโอเคขอเสียงกรี๊ดของพวกผมเนี่ยผมดีใจพอแล้วขอเสียงกรี๊ดให้กับทุกคนด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
สำหรับรายการ Guitar Road นะครับ ก็อยากจะเป็นตัวกลางสำหรับประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่มีจิตอาสาหรือที่อยากช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางด้านน้ำท่วมนะฮะ โดยการที่เข้าไปที่เว็บเพจของเราคือ facebook.com/guitarroadtv นะฮะเราจะได้เป็นตัวกลางสำหรับประสานงานในการช่วยเหลือต่างๆต่อไปนะครับ แล้วเทปต่อไปสำหรับที่เชียงใหม่ ตอนนี้น้ำก็ลดแล้วนะครับและมีสถานที่อีกหลายสถานที่ที่น่าเที่ยว เราก็ไปช่วยเหลือกันสำหรับคนที่ประสบภัยด้วยกันนะฮะ ตอนนี้เขาก็ได้กลับขึ้นมาเหมือนเดิมแล้ว ไปสนับสนุนกันครับช่วยเหลือกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ